สวัสดีค่ะ พบกับพี่แป้งชมเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาเล่นในด่านที่ชื่อว่ามัธยมซอมบี้นั่นเอง ไม่รู้ว่าน้องๆหลายๆคนนะดูหรือยัง พี่แป้งก็ดูไปคร่าวๆนิดหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาลองเล่น แต่ครั้งนี้เรามี quest นิดหน่อย เราไปดูกันคร่าวๆก่อนว่าแบบที่มาที่ไปก่อนที่เราจะเข้าด่านเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้น มีซอมบี้มา oh my god
คนแล้วซอมบี้คลั่งไง ซอมบี้
ซอมบี้เต็มโรงเรียนเลยแก
มีแต่ในหนังเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว
เฮ้อแต่อยากจะบอกนะคะว่า ถ้าจะสนับสนุนในการที่จะดูซีรีส์เรื่องมัธยมซอมบี้เนี่ย เข้าไปดู Netflix นะคะ อย่าดูในเว็บเถื่อนนะ มันไม่ดีเนาะโอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไป let's go พี่แป้งมี quest วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าคืออะไร แน่นอนเดี๋ยวเราต้องแต่งตัวก่อนจะต้องเลือกคนที่สวยที่สุดอยู่แล้ว คนนี้ค่ะนัมเออโจคนนี้สวย เราจะเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เราจะต้องไปหาคนที่รอดชีวิต มีเพื่อนนักเรียนคนไหนที่รอดชีวิตกับเราบ้างไหม ไม่นะ ข้างล่างเกิดอะไรขึ้น ซอมบี้บุก เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนทำไมห้องเรียนเรากลายเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย เราจะรอดไปได้ไหมอ่ะ ต้องรอดู จริงๆ พี่ก็คิดว่าพี่เป็นไบโพล่าแล้วนะเนี่ยเอาจริงหรือว่าเพื่อนอยู่ที่สนามโรงเรียนกันหมดกับดาดฟ้า ว้ายเดี๋ยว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 ฮัลโหลตามกันขึ้นมาเลยเหรอ ซอมบี้กำลังจะขึ้นมาบนดาดฟ้า ทุกคน มีซอมบี้กำลังจะขึ้นมา ต้องสกัดมันให้ได้นะ มีซอมบี้กำลังมานะ เราจะจัดการมันเองแก เราไป นี่ก็คิดว่าพี่เป็นไบโพล่าแล้วนะเนี่ยอู้อาวุธมีให้ซื้อด้วย มีบาซูก้าไหมเนี่ย เฮ้ยมีด้วยว่ะบาซูก้ายีเดียวปุ้งกระจาย แต่อย่าเลยดีกว่า จะเล่นแบบที่ว่าเราจะไม่ซื้อปืนนะคะ เราจะเล่นอาวุธที่มีอยู่เช่น นี่ธนู นี่ลองยิงได้ดูนี่ธนู คมเหมือนกันนะ บอกเลย แกคมอยู่ คมอยู่แปลว่า ไม่คมอ่ะ แล้วเนี่ยอาวุธอันที่สองก็จะเป็นปืนพกปืนก๊อกอะไรอย่างเงี้ยอันที่สามก็จะเป็นลูกซอง ยิงระยะใกล้คือตายแน่นอน อันนี้ก็จะเป็น sniper อุ้ยเพื่อนเราอยู่ในอันตราย เราต้องรีบช่วยเพื่อน เราต้องรีบช่วยเพื่อนโดนไหมไม่โดนสักคนความแม่นไม่มี ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนกำลังจะตายไม่นะ ช่วยเพื่อนก่อน นี่ฉันยิงหรือคนอื่นยิงวะฉันว่าฉันยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดน นี่อย่างน้อยโดนแล้วหนึ่งเพื่อนเรากำลังช่วย เรากำลังเล็งช่วย เรากำลังเล็งช่วย นี่ ไม่ได้การและเราต้องลงไปช่วยเพื่อน โอเค โอ้โห น่าจะเพียบโอ๊ยอย่าพึ่ง อย่าแคสอะไรกัน ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใส่กระสุนก่อน นี่เข้าเต็มหัวเต็มแกะ เอามา มา นี่ อย่าพึ่ง รีบร้อน ยืนเรียงกันเหมือนต่อแถวกินพิซซ่า อย่า อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ เดี๋ยว นี่ เต็มหัว อย่าเพิ่งอุ้ยเดี๋ยวนี่ซอมบี้เดี๋ยวฮัลโหลเดี๋ยวซอมบี้เหรอเนี่ยนึกว่าไส้เดือนคานขนาดนี้เราต้องรีบช่วยเพื่อนอุ้ยมันกูมามันกูเข้ามาแล้วมันกูเข้ามานี่ยิงนี่เข้าหัวเข้าหัวมาสิมาสิมาสิบอกเลยลูกซองอย่าเอาคานมาอีกเอานี่มันซอมบี้หรือมันไส้เดือนนี่กิ้งกือหรือเปล่าฉันเล่นเกมซอมบี้อยู่เนอะไม่ได้เล่นงูไม่ช่วยเพื่อนค่ะไม่ช่วยเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนเพื่อนเรามาช่วยแล้วช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่นี่นี่
お前はもう死んでいる。何？
ช่วยด้วยช่วยเราด้วย เรามาช่วยแล้วจ้าแต่ อย่าคิดว่าเราจะเข้ามาเล่นซอมบี้แบบง่ายๆดีกว่าถ้าง่ายก็ไม่ใช่พี่แป้งชมสิวันนี้นะคะเราจะมี quest ก็คือเราจะยิงซอมบี้ทั้งหมด300ตัวนั่นเองเอามารอดูว่าพี่แป้งจะทำได้ไหมจะตายก่อนหรือเปล่ามาอย่า มาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเฮ้ยอย่าเข้าหลังบอกว่าอย่าเข้าหลังแบบนี้ไม่ชอบอย่าไม่ชอบข้างหลังชอบข้างหน้าอย่า ไปช่วยเพื่อนโอ้โหดูมันกูมาดิดูมันกูมาอย่าพึ่งอ๋อใจไอ้อย่าบอกว่าอย่ากัดขากัดขาอย่าข่วนหลังฮัลโหลอย่าเฮ้ยเอ๊ะอย่าโอ้เลือดฉันดูโอ้เลือดพี่ไม่ไหวแล้วทำไงดีดูเลือดดิโอ้เลือดนิดเดียวตาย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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
Wait a minute.
เฮ้ยอย่าดักบันไดบอกว่าอย่าดักบันไดอย่าดักบันไดฉันกลัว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 
Headshot.
วิ่ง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 โอ้โหดาดฟ้ามันสูงจัง ไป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  ขอฮิวก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยขบวนช่วยยิงหน่อยก็ยิงอยู่นี่ไงล่ะไม่เห็นหรือไงล่ะดูมันวิ่งดูตัวนี้แกดูตัวนี้มันวิ่ง ดูตัวนี้วิ่งดิเราลงไปช่วยเพื่อนอีกดีกว่าเพราะว่ามันเยอะมากเลยเหมือนกลางคืนแล้วซอมบี้มันจะเยอะกว่าเดิมปะอย่าดักบันได อย่าเพิ่งอ้อยบอกว่าอย่าดักบันไดไงตกใจเห็นไหมเนี่ย โอเคฉันไปต่อลุยต่อช่วยข้างล่างอ้าวผิดมอง ดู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 อุ้ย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 เดินไวมากซอมบี้มันกินอะไรมาวะ58ตัวแล้ว58ตัวอึ๊บอึ๊บนี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูกันเข้ามาสิโอ้โหเนื้อเราหอมเนื้อหอมใช้น้ำหอมอะไรเอ่ยทำไมถึงตัวหอมขนาดนี้ซอมบี้ถึงอยากกินเลือดเราขนาดนี้ อย่าพึ่งบอกว่าอย่ากัดหลังเพิ่งไปฮิวมาอย่าพึ่งกัดหลังกันได้ไหม กระโดดมาเลยอย่าเพิ่งกูกันเข้ามาเนาะไปจ้ะช่วยเพื่อนก่อนอย่าบอกว่าอย่าคานมาอย่า ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งกรูกันเข้ามานะคะเราใส่กระสุนก่อนชักแม็กแป๊บหนึ่งชักแม็กนี่ปืนพกไปเลยนี่รัวไปละรัวมาสิแม็กหมดบ่อยซะด้วยฮัลโหลโอ้โหเดี๋ยวโดนกัดขาจะตายแล้วจะตายแล้วใจเย็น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 ฉันจะตาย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 ขอขึ้นข้างบนก่อนขอไปฮิวเนาะเนาะอย่าคานมาใจเย็นนะใจเย็นนะฉันเพื่อนข้างบนก็ยิงไปสิครับยิงไปก่อนเนาะยิงให้พี่ก่อนโอ้101ตัวแล้ว101ตัวอย่าพึ่งอย่าพึ่งฮะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่าบอกสเต็ปจุกจุกจุกอ๋อเขาว่ายน้ำหาทำไมไม่วิ่งหาคนอื่นบ้างฮัลโหล โอ้ยโดนกัดจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วช่วยด้วยฮัลโหลเพื่อนข้างบนไม่ยิงกันเลยเหรอถามจริงข้างบนไม่ยิงกันเลยเหรอจะตายอยู่แล้วเนี่ยดูดิเพื่อนโดนลุมขนาดนี้ข้างบนยืนทำอะไรก็อย่าเพิ่งโอ้ยเพื่อนโอ้ยโดนกัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วเออ เอ๊ะเฮ้อ เลขสวยนะ1 2 3เอาใหม่เราต้องครบ300ตัวให้ได้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บคงไม่มีคนกัดหลังฉันอยู่ใช่ไหมใช่ไหมจังหวะนี้ไม่มีเนาะข้างหลังเพื่อนต้องดูให้กันแล้วแหละถ้าโดนยิงถ้าโดนฮะเดี๋ยวอ้าวเพื่อนทำไมไม่ดูหลังให้ฮัลโหลโดนกัดหลังเนี่ย โอ้โหยืนโอ้โหเราก็เล็งไปเถอะเพื่อนไม่ดูหลังให้เลยใจร้ายมากไม่ไหวแล้วข้างบนแม่งไม่ปลอดภัยแล้วฉันลงก็แล้วเอ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยพวกนี้ชอบดักบันไดแกแค้นฉันเหรอมานี่โอ้โหแกะหลุดไปเลย ฮ่าฮ่า ไปค่ะนี่ไปก็โอ้โห โอ้โหฉากนี้
君の虜になってしま
โอ้โหเขายืนจีบกันซอมบี้เขายืนจีบกัน ว้ายเพื่อนโดนไปโอ้โหนึกว่าขบวนแห่นาคต้องมาช่วยแล้วเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยไปจบช่วยด้วยมาแล้วจ้า อุ้ย ลูกโอ้นี่ นี่อ่ะ เหมือนลูกธนูมันยิงไกลไม่ได้เนอะแต่สไนยิงมันก็แบบมันก็ยิงยากนะถ้าเข้าสโคปมันก็จะช้าๆหน่อยถ้าแบบ ถ้ากะได้มันก็จะแบบดู นี่มาสิมาสิโอ้ยบอกมาเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องรับคำท้ากันก็ได้นะจริงๆโอ้เพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อนเราก็เจ็บเหมือนกันเดียว182แล้วเว้ย ยิงไปจ้า204แล้วความฝันใกล้ความจริงเพื่อนช่วยยิงกันหน่อยค่ะช่วยยิงกันนิดนึงเนาะจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมจะโดนเจอดักบันไดไหมเนี่ย อ้าวเพื่อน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 เนาะเพื่อน เขาก็โดดอะไรกันฮัลโหล มีความสุขเนาะข้างบนน่ะ นี่ นี่นี่โอ้โหวิ่งไปงาบคอเพื่อนต่อหน้าต่อตา เพื่อนขอโทษนะ อุ้ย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 กระโดดลงมาปั๊บจะโดนกัดคอปุ๊บ
Hello.
เราไปเลยมาจากไหนวะเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน มาแล้วจ้า กลางคืนอีกแล้ว อุ้ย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 โดนกัดโดนกัด เพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อน อย่ากัด อย่ากัดอยู่สักกับเออ โอเค283แล้ว บอกเลยว่า 20 ตัวที่เหลือเราจะเล่น snipe ให้หมด เราจะยิง snipe เท่านั้น โชว์ความแม่นไง โชว์ความแม่น นี่พ่อไม่พลาด ดู ไม่มีพลาด บอกเลย นี่ อ้าวพลาดป่ะ Mission complete แน่นอนบอกเลย เนี่ย จิ๊บจิ๊บน้องๆ มาเลย บอกหัวเข้าหัว บอกตัวเข้าตัว เนี่ย มาเลย โอ้โหมาเลย แม่นขนาดนี้ ระดับ4คูณ100 เมตร เดินคนเดียว เดินคนเดียว นี่เขาเรียกว่าเล็งรอ เล็งรอ ดักหน้า ดักหลัง มา เข้าคอไปเลย นี่อ๋อนี่ลำกล้องไม่ทันอ๋อน่ะเต็มหลัง เต็มหลัง ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห คานเป็นแมลง คานเป็นมดเลย เอา300 ตัวแล้ว Mission complete เย้ เดี๋ยว อย่ากัด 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 บอกว่าอย่ากัด Mission complete แล้วค่ะทุกคน ในที่สุดแป้งก็ยิงซอมบี้ได้หมด 300 ตัวแล้ว หนักหนาสากรรจ์มากเพราะกะจะเล่นได้ถึงแบบ300 ตัวนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนยิงได้เยอะกว่า 300 ตัวพี่แป้งต้องคอมเมนต์มาอวดกันแล้วแหละ คลิปนี้นะคะ ถ้าสนุกถูกใจน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe และกระดิ่งให้พี่แป้งด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เล่นด่านไหนนะคะ ฝากเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ วันนี้พี่แป้งก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แจก Robux 2 ใบ มูลค่ารวม 1,600 Robux กติกามีดังนี้ กดติดตามแฟนเพจแป้งชมทีวี กดไลค์ แชร์คลิป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน น้องๆคนไหนที่ทำครบ และคอมเมนต์มา จะมีเกณฑ์ตัดสินดังนี้ ผู้ที่มีคนกดไลค์คอมเมนต์เยอะที่สุด รับไปเลย